พยาครุฑเป็นวิหกกรุงเทพมีความยิ่งใหญ่มีความอภินิหารมากมายหลือเกินมิลิตากรเสดเทียบเท่ากับมหาเทพป่าที่ไหนมีผีมีสางมีดุเขาก็จะใช้เหลียญพุทเข้าไปต่อต้นไม้เพื่อคุ้มครองไม่ให้มีพูดผีพีศาจเขาจะปลูกบ้านใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องการเหรียญไปย่อนในหลุมเสาเอกปกป้องสิ่งลี้ลับ ทำไมพญาพูดถึงพญานาคถึงลบก,กันครับเออ,เอ,อมันเกิดการความอิจฉาอย่างนี้เขาซื้อขายกันถ้าไปล้างาถานเนี้ยนะ,ะตลาดซื้อกันอย่างสามล้านกว่าพญาครุฑนี่เราถือว่าเป็นมีองค์เดียวนะครับคือเป็นวิหกกึงเทพนี่คือพญาครุฑเป็นวิหกกึงเทพ มีความยิ่งใหญ่มีความอภิเิหานมากมายเลยเกินมิลิทาเกเตรเทียบเท่ากับมหาเทพแล้วก็ตำนานนี้ก็มีหลายตำนานด้วยกันบางตำนานก็ว่าเกิดขึ้นจากเมื่อใครเกิดขึ้นเองเกิดโดยพระนารายณ์เป็นผู้สร้างก็แล้วแต่ตำนานแต่เกี่ยวกับตีละใกล้เคียงกันแต่คนไทยเราจะยึดถือตำนานที่ถือมาจากเกิดจากใครก็คือจริงๆแล้วพญาครุฑเป็นลูกของพระกัตสยบรือีกับพระนาง วินตาเพราะฉะนั้นพญาพุธจึงมีนามแรกเลยคือนามว่าเวนไตครุธมีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันไปตามตำนานความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นคือมีทั้งกายเป็นมนุษย์แต่มีปีกเป็นนกมีกายเป็นมนุษย์แต่มีศีรษะเป็นนกมีกายเป็นมนุษย์แต่มีศีรษะและขาเป็นนก มีกายเป็นนกแต่ศีรษะเป็นมนุษย์และมีลําตัวกับศีรษะเป็นพญานกซึ่งเป็นแบบที่คนไทยเราคุ้นเคยในปัจจุบันออพญาคุกก็ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นผู้ที่แบบภาระมากๆรับใช้แม่ะนาวิตาแล้วก็พญานาคไปตลอดเวลาพญาคุตก็มานั่งน้อยเือตําใจว่าทําไมแม่และเราต้องต้องเป็นทาสร,รับใช้อยู่ตลอดเวลาก็ถามพญานาคเลยว่า ทำอย่างไรจึงจะไถ่ความเป็นทาสให้กับแม่ได้มีอยู่ทางเดียวสมัยนะั้นต้องการมากที่สุดคือน้ำอมฤตเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ง่ายๆใครดื่มกินแล้วจะเป็นอมตะจริงๆพระยาครุฑเปรียญาก็คือพี่น้องร่วมบิดาแต่ต่างมารดากันนั่นเองก็พอพระยาครุฑเอาน้ำอมฤตมาไถ่แม่เอง้าอลายจึงรู้ว่าเมื่อต้องการน้ำอมฤตจริงๆจะให้เพราะรู้ว่า ไม่ต้องการเอาไปใช้ด้วยตัวเองเอาไปถไ่ยแกมารดาแล้วก็ให้พรว่าท่านจงเป็นอมตะถึงแม้ท่านไม่ได้ดื่มมน้้นำอมฤตตาก็รับำ้ำามริตมาแล้วก็เราจะขอให้สัตว์ประยานว่าเราจะขอเป็นพานะให้ท่านเวลาจะเดินทางไปไหนเราจะยอมเป็นพานะแบกท่านเดินทางไปให้ทูวจัก,กรวาลดพระนั้ะพันธ์ละลายจึงให้ชื่อพญาครุฑจากพญาเวรไตพญาสุบัณก็เป็นพญาครุฑ คือเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์แบกภาระเหมือนกับพระองค์ก็พอพยาครุฑเอาน้ําอมฤตไปให้แล้วบอกพญานาคนี่แนน้ำอมฤตวางไว้ให้แล้วโอ้โหพญานาคดีใจมากครับพญานาคทั้งพันตัวรีบไปอาบน้ําชำระร่างกายเพื่อจะมากินน้ําอมฤตระหว่างนั้นก็เผอก็ ัญยากับพระอินไว้แล้วว่าถ้าวางไว้ให้รีบเอากลับอย่าให้กินนะระหว่างที่มันหลงเริะเิงอยู่นั้นพระอินก็เอาน้ำมารก,กลับมาพญานาคขึ้นมากลางคืน,นอ้าวน้ำมันไม่หายไปก็เห็นเพียงแต่หยดน้ําที่มันอยู่ตามยอดหญ้าก็ไปเลียตามหญ้าคาตามอะทำให้หญ้าที่สาบไว้นั้นมันมีความคมบาดลิ้นพญานาคพวกเราอสรพิษจึงมีลิ้นเป็นสองแฉกนั่นเองแล้วก็พญาพญาครุฑก็ขอพร ท่นานอะไรายว่าขอเป็นศัตรูพญานาคตลอดกาลขอให้ตนจับพญานาคก,กินเป็นอาหารคือโยมอาจจะรู้กันบ้างแล้วว่าทําไมพญาพูดถึงพญานาคถึงลบกันครับอ,อมันเกิดการความอิจฉานั้นระหว่างแม่พญาพุธกับแม่พญานาคทายกันว่าม้าภาทิศนาศีอะไรพญาพุธจะรู้อยู่แล้วมาเห็นอยู่แล้วม้มาสิบสองตัวของภาทิศเนี่ยเป็นสีขาวครับ พญายนาคบอกเป็นสีดำนะพะนันกัาใครแพ้จับแม่เป็นทาสอลนมีความเป็นมาแม่พญายนาคแลก็ใช้พญายนาคทั้งหลายไปพ่นพิษม้าของพรอาทิต์ให้กลายเป็นสีดำพญาคุดพแพ้พนันเสยพนันต้องจับแม่ตัวเองนะต้องไปเป็นทาสทั้งที่แม่นะ่ะเป็นพี่น้องกันอมอเราเป็นพ,พ,พี่น้องเป,เป็นพี่น้องกัน ถ้าใส่คุดเนี่ยแล้วมันทำมาหากินอยากทำงานออกไปเรื่องมาหากินอันนี้มีโคตรรวยครับอันนี้ร้างอาถารสองมั้งครับอืมเนี่ยพอเพราะดูไปอย่างนี้นะพระอาจารย์ผมมีหลายเหรียญเลยอย่างนี้ถ้าซื้อขายกันถ้าเป็นร้างอาถารเนี่ยนะถ้าตลาดซื้อกันแบสามล้านกว่าอย่างรุ่นหลังๆเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นที่ต้องการกันหมดแหละนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างรุ่นแรกก็หายากแล้วอันนี้โคตร รวยสร้างพร้อมกันสร้างพร้อมกันสองสร้างพร้อมเงนคนเราจะดีได้จิตใจต้องดีกครับจิตใจดีมีเมตตาดีจะภายในก่อนมองคือมองทุกอย่างในในแง่ดีแล้วอีกอย่างที่สำคัญที่สุดควรจะมีทานบารมีมีเมตตาบารมีด้วยเมตตาถ้าว่าไม่มีใครทำร้อยทุกอย่างดีก็ไม่มีใครทำครบ แม้ผู้จ้าบอกแม้องค์พระปฏิมย <c oughs> ยายลาคิงมนุษย์เดินดินเดยจะสิ้นคนเินทาเพราะฉะนั้นไฟนรกเราลกอยู่แล้วไฟนอกอย่าให้เข้าขอให้พวกท่านจงม,มีแต่ความสุขความเจริญความเรื่องเรืองขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาล่ำรวยสมบัติทุกๆประการเทินสาธุ <c oughs> และอีกหนึ่งเหรียญพยาครุษที่มาแรงในขณะนี้ก็คือเหรียญพยาครุ ทาเวสุวรรณรุ่นแรกคู่บารมี100ปีที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัดแห่งวัดห้วยด้วนและเกจิชื่อดังกว่า130รูปจากทั่วประเทศเหรียญพยาครุฑทาเวสุวรรณรุ่นนี้มีลักษณะเป็นเหรียญกลมมีพยาครุษสยายปีบ่งบอกถึงพลังอำนาจที่ปัดเป่าอันตรายทั้งปวงและพยาครุษจะล้อมรอบด้วยสุทัศนจ,จักรอาวุธประจำกายขององค์พระนารายณ์ ซึ่งไม่มีผู้ใดาสามารถต้านทานพลังได้ซึ่งทั้งสองสัญลักษณ์นี้เชื่อกันว่าจะเพิ่มทวีคูณและหมายถึงมหาอำนาจที่จะปัดเป่าขจัดเคราะหกรรมสิ่งชั่วร้ายเพิ่มความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะครับอีกด้านของเหรียญยังเป็นท้าเวสุวรรณปางประธานพรประทับอยู่บนราหูอมจันทร์ครึ่งองค์ซึ่งหมายถึงเคราะหกรรมทุกอย่างจะถูกบรรเทา จนเหลือเพียงครึ่งเดียวสิ่งไม่ดีทั้งหลายก็จะถูกสยบไว้ด้วยบาร,รมีของท้าเวสุวรรณนอกจากนั้นก็ยังมีโคชสีและสิงเชิญธงอันเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและชัยชนะโดยเหรียญพยาครุฑและท้าเวสุวรรณรุ่นคู่บาร,รมี100ปีถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีการประกอบพิธีพุทธาพิเศษไว้ถึง6วาระผานพิธีมหาเทวาพิเศษยาวนานกว่า3เดือน จึงทำให้มีความเข้มขลังและเปลี่ยนไปด้วยพุทธคุณเป็นอย่างมากเลยล่ะครับผมเป็นคนไม่ไม่ค่อยขออะไรนะครับแต่ก็รู้สึกว่างานที่ที่มีปัญหาก็ก็ก็ผ่านไปได้นะครับเเรื่องเรื่องที่ดูเหมือนเหมือนเหมือนจะยากก็ก็มีคนมามาช่วยเหลือมาอุปถัมบางทีเราจะได้เงินพิเศษมาแบบอย่างเช่นเราจะไม่มีเงินละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเดือนนั้นๆอยู่ๆก็มีงานพิเศษหรือเงินพิเศษเข้ามาถ้าส่วนตัวผมเชื่อในพุทธคุณคุฑเพราะว่าคุฑเป็นสัตว์ที่ฆ่ามไม่ตายใชมครับมีพุทธคุณสูงแล้วก็เขาบอกว่าป้องกันพวกคุณใสลมเพลลมพัด ที่คนเขาทาของปล่อยออกมาถามว่าเรามีพกติดตัวไว้ป้องกันสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นถามว่าความเชื่อของผมส่วนใหญ่ก็ประมาณ70-90%กกะแสะความต้องการครุฑจริงๆแล้วเนี่ยครุฑเป็นเหรียญเดียวที่มีราคาสูงกว่าเหรียญอื่นทุกทุกเหรียญเพราะฉะนั้นถามว่า ถ้ามีราคาสูงกว่าเนี่ยความต้องการเนี่ยเขามีมาค่อนข้างนานแล้วครับพี่อย่างสมมติเขาซื้อกันึบาท2บาทแต่คุทธเนี่ยต้องซื้อถึง5บาทด้วยราคาตรงนี้เนี่ยมันบอกได้ถึงว่าความต้องการของพุทธเนี่ยมันมีมานานมากแล้วมีแต่นับวันจะหมดไปหมดไปน้อยลงน้อยลง,ยลงเพราะฉะนั้นถ้าส่วนตัวผมคิดว่ากระแสะตัวเนี้ก็จะค่อนข้างมีไปเรื่อยๆจนเรียกว,ว่าอีกนานมากเลยครับ รุบาทปี17เนี่ยควรได้เจอกับพุทธคุณในในรุทบาทปี17มาค่อนข้างเยอะผิดกับปีอื่นๆที่เราผลิตพุทธมาก็ยังไม่มีกระแสที่ว่ามีพุทธคุณของปีอื่นๆหลายๆความเชื่อนะครับเพราะว่าพุทธเนี่ยมีอํานาจคุ้มครองปกป้องสิ่งลี้ลับอย่างคนที่เขาจะปลูกบ้านใหม่ๆอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการเหรียญเหรียญบาทพุทธเนี่ย ไปหย่อนในหลุมเสาเอกหรือว่าบางคนเขามีกำลังทรัพย์เขาก็จะหยอดทุกหลุมของของเสาบ้านเพื่อไว้คุ้มครองบ้านแล้วก็อีกความเชื่อหนึ่งก็คือเอาไปตอกต้นไม้คนทางภาคเหนือภาคอีสานจะมาซื้อไปเพื่อไปตอกติดต้นไม้เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าป่าที่ไหนมีผีมีสางมีดุงเขาก็จะใช้เหรียญพุทธเข้าไปตอกต้นไม้เพื่อคุ้มครองไม่ให้มีพูดผีปีศาจอยู่ในป่านี่ครับ ก็เขาเขามาซื้อเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็คือจะสั่งมีจํานวนแล้วเขาก็แจ้งระบุผมมาเลยว่าเขาต้องการไปตอกต้นไม้ไม่ต้องการเหรียญใหม่มากเอาไปเพื่อจะไปใช้พุทธคุณของพุทธป้องกันผู้ถีอปีศาจแค่นั้นเองครับบางบางที่เนี่ยเขาเขาก็เ,าเอาไปตอกตามเสาบ้านเสาอะไรที่บางบ้านที่มีผีดุเพราะฉั้ถามว่ากระแสทางทางภาคเหนือเนี่ยก็ที่เคยผ่านพบมาเ่ยก็จะเป็นสองกระแสทางนี้ครับเหรียญบาทคูเป็หนึ่งเจ็ดขายปีตก สายที่ยังอู่พูดง่ายคงก็เก็บหมดพอคงรู้เขาเก็บกันเข้าใจไหมล่ะซื้อไปเก็บมั่งซื้อไปใส่เขาเอกแะรเขาเขาไม่ใส่เขาเอกเก้าเหรียญเขาจานะใส่เก้าองค์เก้าเหรียญเก้านำโชคคงซื้อไปห้อยคอเรียมทองห้อยคอแบบนี้เรียมกันเขาเป็นคุกไงเขาชอบเนี私私่ยเข้าใจไหมล่ะเขาคุกนี้เปติดหน้าบ้านนะสีกันผีกันปีศาจอะไรแล้วแล้วเธอเขาเชื่อนะ หนึ่งบาทนี่ต้องเป็น17ปีเดียวออปีหนึ่งเจ็ดนี่ผสมท่านเงินเยอะไงคะแล้วก็ให้กับว่าเขถือว่าครูนี่เป็นตัวแทนของพระม่ากษัตริย์ิตวิญญาณพวกผีอะไรนี่จะเกรงครูอะไรอย่างนั้นนะคะครูบาทปี17เนี่ยประชาชนทั่วไปจะมีความต้องการสูงสุดท้ายเนี่ยจะต้องหมดไปเพราะว่าหนึ่งทุกคนปลูกบา้าน ทุกคนต้องหยอดในเสาหลุมเพื่อคุ้มครองบ้านใช่ไหมครับแล้วก็เหรียญที่เอาไปตอกต้นไม้ก็จะกลายเป็นเหรียญที่ชำรุดเพราะฉะนั้นถามว่าณนะวันหนึ่งเนี่ยเหรียญบาทคุดจะต้องหมดไปเพราะว่านาไปนาไปใช้งานได้ทั้งหมดก็คือเอาไปบมดอีกก็เอาไปให้แขวนคอเด็กๆอะไรประเภทนั้นค่ะ มีคนเขาเล่าให้ฟังมาเขานับถือติดตัว,ตวแล้วเขาข<อ>ปลอดภัยอะไรแบททบ,ททบเป็นความเชื่อถือ,อค<า>เห็นเหรียญสองเหรียญนี้แล้วนะครับเหรียญสองเหรียญน,นี้มีความแตกต่างจากเหรียญอื่นคือว่าเหรียญน,นี้ด้ผ่านการทําความสะอาดมาแล้วถ้าเกิดทําความสะอาดมาแล้วเนี่ยผิวก็จะมีความใหม่ถูกไหมครับแต่พอสอที่ระบุในเหรียญ พศที่ระบุนในเหรียญคือปี2517แต่ความใหม่ของเหรียญเนี่ยล้างออกมาปุ๊บผิวก็จะเป็นความใหม่ของเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนถูกไหมครับนักสะสมเนี่ยเขาจะเขาเขาจะตีว่าเป็นเหรียญปลอมเพราะว่าผิวเหรียญกับปีพศมันขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าจริงๆแล้วถ้านักสะสมจะไม่จะไม่ล้างเหรียญเพราะว่าถ้าล้างเหรียญเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไม่สามารถทดสอบไปคาร์บอนได้ว่า ปีถูกไหมใช่ไหมครัเพราะว่าการทดสอบคาร์บอนเนี่ยคือการทดสอบเหรียญว่าผิวสภาพมันตรงกับปีไหมตอนนี้ราคาปัจจุบันนะครับราคาเหรียญคุดผ่านใช้ถ้าผ่านใช้เนี่ยอยู่ประมาณถึงเหรียญละ3 5มสบาถึงห้บาทถ้าเป็นลักษณะตาแผ่นดินเหรียญผ่านใช้ก็จอยู่ในราคา1 0บถึงสาบาทเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วแต่แต่ละร้านที่เขาได้ได้มาราคาตุนเท่าไหร่ ถ้าเป็นเหรียญบาทคุดเนี่ยผมรับประกันได้ว่ายังไงก็ขึ้นแต่ถ้าเป็นตาแผ่นดินเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นอีกไหมเพราะว่าเหรียญตาแผ่นดินนะครับก็จะเป็นหน้าหมวกตำรวจนะาตาโล่ตำรวจก็จะค่อนข้างต้องการตัวตาแผ่นดินนี่ค่อนข้างสูงแล้วก็พวกขา้าราชการส,ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในระบบออของราชการก็จะเป็นใช้ตาแผ่นดินเนี่ยเป็นตัวระบุแต่ตาแผ่นดินเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะคนจะเอาไปเลี่ยมขึ้นคอบูชา เพราะว่ามีตาแผ่นดินคิดว่าตาแผ่นดินเนี่ยคุ้มครองตัวเราได้เขานําไปห้อยคอเนี่ยพวกนี้จะไม่หมดไปมันก็คือใครเอาไปขึ้นคอเสร็จแล้วนะทุกคนมีแล้วหนึ่งก็จะไม่ซื้ออีกพอไม่ซื้ออีกราคาก็จะไม่ขยับเพราะนั้นถามว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าเหรียญ2อ0 5นตาแผ่นดินเนี่ยจะไม่ขึ้นราคาแล้วแต่เหรียญพุทธเนี่ยยังไงก็ขึ้นราคาไปอีกเรื่อยๆครับที่ที่เขาปั่นกระแสกันขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตามแผงพระพี่ตามแผงพระเนี่ยเขาจะขายเหรียญหนึ่งเป็นพันแต่ถามว่า ผมอยู่ในวงการเหรียญตรงนี้มาเนี่ยในในกระแสของวงการเหรียญเนี่ยไม่เคยเกินเหรียญละ2 0 0พี่เพราะ,ะนั้นถามว่าที่การปั่นกระแสเนี่ยเกิดจากทางวงการพระโดยตรงเลยครับแตแรกๆนกะ็ราคาเนี่ยนตะิดบาทติดห้าบาทยี่บาทแล้วไล่ขึ้นมาเารืเ่อยไล่ขึ้นเลยบางคงแต่บางคงเตื่นหี่ไปนะแต่ขายตามตลาดนเะดียงเงินสองร้อยสามร้อยห้าร้อยร้อยมะไรแล้วแต่ก็มั่วกันตามตลาดนักมันขายเรียงก็ร้อยห้าติดตลาดนักนะ พูดง่ายเขาอยากขายของเขาอะ่ะเขาอยากขีดราคาของขึ้นเข้าใจไหมละ่ะอ่าเขาอยากให้ราคาของขึ้นของขึ้นอย่างพี่มีเหรียญอย่างพี่อยากให้ราคาแพงไปลงเด็กลงแรงแพงแต่เปล่าหรอกไม่แพงแอย่างนี้คิกคงไม่เข้าใจกันความหมายเข้าใจไหมไม่เข้าใจความหมายอ่าถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพันออฟฟิเชียลนะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับ ูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกําลังใจให้กับหนุ่มพงษ์พันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ